ถ้าสมมุติว่าเขาทานอะไรอ่ะเขาก็จะต้องทานตลอด เขาจะไม่สบายใจ ว่าถ้าเขาขาดนะคะ อย่างตัวแฟลชชีตเนี่ย ตาเขาอ่ะเขาจะต้องดู YouTube นะคะ ดูซีรีส์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ปรากฏว่าถ้าเขาไม่ทานอ่ะเขาก็ดูแล้วเขาก็มัวพอเขามัวเขาก็เครียดละ พอตามัวนี่มันเครียดนะคะเขาจะเครียดจากคุณแม่เนี่ยเครียดมากเลย พอเขาจะเป็นคนดูแลสุขภาพด้วยดีมาก ทีนี้พอเขาทานตัวเนี้ยแต่คุณพ่อไม่เคยยอมทานนะพอคุณพ่อไม่ยอมทานเสร็จแม่ก็ให้ทานเขาก็ไม่ทาน เสร็จแล้วตอนหลังเนี่ย เคยขายนะคะ แล้วก็มีคนอ่ะมาบอกคุณพ่อว่าไอ้ตัวเนี้ยเขากินแล้วเขาดีนะ พอนั่นแหละเขาก็เลยลองทานดู จากลูกบอกเขาไม่เชื่อ ไปเชื่อคนอื่น <laughs> แต่เป็นของเราเองนะคะ เป็นของลูกเอง ทีนี้ปรากฏว่าเขาไปทานแล้วตอนนี้เขาก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน เขาก็ขาดไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ80กว่า ขับรถไปนครพนม ออกแต่เช้าเลย หนีไปนะคะ หนีไปนครพนม แล้วก็ไปไหว้เสร็จกลับมาถึงบ้านประมาณ5 ทุ่มกว่า กลับมาถึงกรุงเทพประมาณ5 ทุ่มกว่า เขาหนีไปแต่เช้ามืด แล้วก็ไม่บอกลูก พอไม่บอกลูกเสร็จแล้ววันนั้นเขาหลุดปากมา เขาบอกบอกได้ละบอกได้ละ เพราะว่า ปลอดภัยแล้ว <laughs> บอกได้ละบอกได้ละเพราะว่าปลอดภัยแล้ว กลับมาโดยฝั่งปลอดภัยแล้วถึงจะบอก เขาก็จะแบบผู้ใหญ่เขาอาจจะแบบดื้อๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราก็เข้าใจแต่ก็บอกหลังอย่าไปนะ ถ้าจะไปแล้วบอกนะ ถ้าจะไปแล้วเดี๋ยวจะพาไป ไม่ใช่ว่าหนีไปอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าคุณพ่อเขาจะขับ คุณพ่อเขาจะขับรถต่างจังหวัดตลอดนี่ค่ะสมัยหนุ่มๆเขาก็จะรู้หมดทุกที่ในเมืองไทย แล้วเขาจะเป็นคนที่ว่าติดในการขับรถ คุณแม่เขาก็จะไปด้วยกันตลอดนะคะ ทีนี้เขาก็แต่อายุเขามากแล้วไงฮะเราก็ไม่อยากแต่ทุกวันนี้ก็ยังขับรถได้นะ ทุกวันนี้ก็ยังขับรถได้ แล้วก็ทานบีจอยด้วย ทานบีจอยทุกตัวเลยนะคะตอนแรกแคลเซียมก็ไม่ยอมทานนะคะ คุณพ่อ พอตอนหลังอะเริ่มมีปัญหาละ เริ่มจะเสียศูนย์ละอะไรอย่างเงี้ย พอเดินเดินเขาเริ่มจะเสียเหมือนจะเสียศูนย์แล้วเริ่มจะมีการปวดตรงนู้นตรงนี้ ปกติเขาแข็งแรงดี ดังนั้นเขาก็เลยยอมทาน ทานตอนนี้ก็ไม่ก็ปกติแล้วค่ะไม่มีอะไร บอกให้เขาทานค่ะบอกว่าถ้ามีคุณพ่อคุณแม่นะคะซื้อให้เขาทานนะคะ ทานแล้วจะแข็งแรง ทานแล้วเขาจะอยู่กับเราได้อีกนานๆอ่ะ แล้วเขาก็มีความสุขด้วย เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรต้องดีนะคะ สินค้าออกมาต้องดี คุณภาพเราต้องดี ถ้าเราไม่ดีเราไม่กล้าออกมาแล้วมาให้คนทานแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวมีปัญหาแล้วเขาจะโทรมาหาเราอีกว่าเนี่ยทานไม่เห็นผลเลยทานแล้วไม่ดีเลยอะไรตรงเนี้ยกลัวจะกลัวที่สุดตรงจุดนี้ก็เพราะฉะนั้นจะไม่ทำอะไรที่ว่ามันไม่ดี ถ้ามันไม่โอเคจริง ๆ ก็จะไม่ออก ก็อยากฝากบีจอยไว้นิดนึง ขอให้แบบว่าให้ไว้ใจบีจอยแล้วก็เปิดใจกับบีจอยเพราะว่าเป็นของที่ว่าเราทำจริงจัง ของที่เราตั้งใจ เป็นของที่ว่า เป็นอาหารเสริมที่เรา คิดว่ามันมีคุณภาพแล้วช่วยคนได้อะแก้ปัญหาให้คนได้ อันนี้ยังเคยแจกฟรีเลยนะคะแบบว่าถ้าแบบบางทีแบบคนเขาไม่ แบบบางทีมีคุณยายที่เขาก็ไม่มีรายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องดวงตาอะไรเงี้ยค่ะก็ยังแจกฟรีเขาไปทีนี้ถ้าเราทำสินค้าที่ออกมาดีเราก็จะได้ความไว้วางใจของ ลูกค้านะคะ ถือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ ของทุกๆท่านเนี่ยทานก็ คิดว่าเป็นอะไรที่ว่าเราได้ช่วยท่านด้วยเราให้ท่านสุขภาพแข็งแรงให้ท่านมีจิตใจที่ผ่องใส ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วย อะไรประมาณอย่างนี้นะคะเราก็ผลิตสินค้ามาผลิตผลิตภัณฑ์ ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กับปัญหาคนในยุคปัจจุบัน ในความเร่งรีบในการที่ว่า ในส่วนที่เขาขาดนะคะ ในส่วนที่เขาขาดแล้วก็อันไหนที่ว่าเรา เติมเต็มได้อันนี้ก็คือการเติมเต็มของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะอันนี้เราก็เติมเต็มให้เขาได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าท่านไหนสนใจก็ฝากนิดนึงนะคะลองฝากผลิตภัณฑ์บีจอยนะคะลองให้เป็นดูแลทุกคนในครอบครัวของทุกๆท่านนะคะ เราขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีจิตใจที่ผ่องใสนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ